Hello, welcome to my channel. I jam cat stats ha ha ha.
สำหรับคลิปนี้เราจะมาดูเรื่องการทดสอบสมมติฐานทางสถิติกรณีที่กลุ่มตัวอย่างของเรามีความสัมพันธ์กัน ก็คือกรณีที่เราเรียกว่า paired t-test paired t-test คืออะไรเรามาดูตัวอย่าง สำหรับตัวอย่างนี้บอกว่าสุ่มผู้ชาย สิบสอง คนที่มีอายุระหว่าง สี่สิบ ถึง สี่สิบห้า ปี เพื่อเข้าร่วมโปรแกรมควบคุมน้ำหนัก ด้วยการออกกำลังกายแล้วก็ควบคุมอาหาร โดยผู้วิจัยมีความเชื่อว่าถ้าเข้าร่วมโปรแกรมนี้นอกจากควบคุมน้ำหนักได้แล้ว ระดับคอเลสเตอรอลจะลดลงด้วย ก็เลยเก็บข้อมูลระดับคอเลสเตอรอลก่อนเข้าร่วมโปรแกรมของผู้ชายทั้ง สิบสอง คน หลังจากนั้นวัดระดับคอเลสเตอรอลอีกครั้งหนึ่งเมื่อเข้าร่วมโปรแกรมไปแล้วเป็นเวลา สาม เดือน ข้อมูลในสไลด์ถัดไปจะแสดงผลการทดลองที่ได้ ถามว่าจากผลการทดลองหรือข้อมูลที่ได้ผู้วิจัยสรุปได้ไหมว่า ไอโปรแกรมควบคุมน้ำหนัก นอกจากจะควบคุมน้ำหนักแล้วทำให้ระดับคอเลสเตอรอลลดลงด้วยภายใต้ระดับนัยสำคัญ จุดศูนย์ห้า คราวนี้ก่อนที่จะไปดูข้อมูลเรากำหนดตัวแปรที่เกี่ยวข้องก่อน ให้ระดับคอเลสเตอรอลก่อนการทดลอง เราแทนด้วย x แล้วก็ระดับคอเลสเตอรอลหลังการทดลองเราแทนด้วย y เพราะฉะนั้นเราก็จะวัดความแตกต่างของระดับคอเลสเตอรอลก่อนทดลองกับหลังทดลอง ถ้าไอโปรแกรมนี้มันมีผลทำให้ระดับคอเลสเตอรอลลดลงได้จริง ระดับคอเลสเตอรอลหลังการทดลองก็ต้องน้อยกว่าก่อน เพราะฉะนั้นผลต่างที่เราแทนด้วยตัว d คือ x ลบ y ก่อนลบด้วยหลังก็ต้องมากกว่าศูนย์ข้อมูลของระดับคอเลสเตอรอลก่อนกับหลังการทดลองของผู้เข้าร่วมการทดลองคนที่หนึ่งถึงสิบสองแสดงดังตาราง แล้วก็มีคอลัมน์ D คือคอลัมน์ผลต่างมาให้ด้วย ตัว D ก็คือ xi ลบ yi ตัว D ตัวใหญ่คือตัวแปร di di ตัวเล็กก็คือค่าของตัวแปร d จากผลต่างตัว di เราหาค่าเฉลี่ยก็คือ d bar มีค่าเท่ากับ สิบสองจุดแปดสาม ก็คือเราเอาผลต่าง di ทุกตัวมารวมกัน แล้วก็หารด้วย สิบสอง ได้เท่ากับ สิบสองจุดแปดสาม S square d ก็คือความแปรปรวนของตัว d หาได้จากสูตรนี้มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดหกศูนย์หก ถอดรูทได้ standard deviation เท่ากับ สิบสองจุดสามหนึ่ง เราจะมาหาคำตอบว่าสรุปแล้วไอ้โปรแกรมนี้มันทำให้ระดับคอเลสเตอรอลลดลงจริงไหม เพื่อหาคำตอบเราก็มาดู เราก็เริ่มจากขณะนี้เรากำลังดูเรื่องกลุ่มตัวอย่างที่สัมพันธ์กัน เราจะเห็นว่าเราเอาข้อมูลก่อนลบหลังคือข้อมูลของคนคนเดียว เรามองประชากรของเรา ก็คือในหนึ่งหน่วยประชากรก็จะมีข้อมูลอยู่สองตัวก็คือ xi yi ก็คือก่อนทดลองกับหลังทดลอง เพราะฉะนั้นข้อมูลจับคู่ของใครของมัน เราถึงเรียกว่ามันเป็นกลุ่มตัวอย่างที่สัมพันธ์กัน เรากำหนดให้ตัวแปร di ของเราจริงๆก็คือ difference ก็คือ xi ลบ yi สำคัญมากเราต้องกำหนดให้ดีว่าเราจะเอาก่อนลบหลังหรือหลังลบก่อน เสร็จแล้วบอกว่าไอ้ตัว di นี้มีการแจกแจงแบบ normal ที่มีค่าเฉลี่ย mu d ความแปรปรวน sigma square d โดย di เป็นตัวแปรสุ่มแทนความแตกต่างจากหน่วยทดลองที่ i เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถหาข้อมูลได้ทุกหน่วยในประชากร เราก็สามารถจะหา mu d ก็คือค่าเฉลี่ยของผลต่างก็คือตัว d ในประชากร และ s square d ก็คือความแปรปรวนของผลต่าง ซึ่งคำนวณจากทั้งหมดในประชากร เราก็จะเรียก สอง ตัวนี้ว่า พารามิเตอร์ คราวนี้ถ้าทำไม่ได้เราก็สุ่มตัวอย่างมา เพราะฉะนั้นเราก็จะมี d bar ก็คือค่าเฉลี่ยของผลต่างจากตัวอย่าง ตัว d bar ตัวใหญ่เป็นตัวแปร เวลาคำนวณค่าเสร็จแล้วมันก็จะเป็นตัว d ตัวเล็ก แล้วก็ s square d ก็คือความแปรปรวนของผลต่างที่เราคำนวณจากตัวอย่าง เมื่อเราสุ่มตัวอย่างขนาด n ตัว t ของเราให้เท่ากับ d bar ลบด้วยค่าเฉลี่ยของตัวมันหารด้วย standard error S D หารด้วย square root n ตัว t ตัวนี้มีการแจกแจงแบบ t ที่มี degree of freedom เท่ากับ n ลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็รู้ว่าไม่ว่าเราจะสร้างช่วงความเชื่อมั่นหรือทดสอบสมมติฐาน เราก็ต้องใช้การแจกแจงแบบ t ที่มี degree of freedom เท่ากับ n ลบหนึ่ง มาช่วย เพราะฉะนั้นขณะนี้เรากำลังจะทดสอบสมมติฐาน ตามขั้นตอนในการทดสอบสมมติฐานขั้นตอนแรก เราก็จะกำหนดพารามิเตอร์ที่ต้องการทดสอบในที่นี้ก็คือ mu d แล้วเราก็จะตั้งสมมติฐานในการทดสอบ สมมติฐานในการทดสอบก็จะมี สาม แบบเหมือนที่เราเจอในเรื่องอื่นๆ ก็คือ two tail test one tail test ทางขวา one tail test ทางซ้าย เรามาเริ่มต้นด้วย two tail test สมมติฐานในการทดสอบของเรา สมมติฐานหลัก เอช ศูนย์ ก็คือ mu d เท่ากับ ศูนย์ สมมติฐานทางเลือก เอช หนึ่ง ก็คือ mu d ไม่เท่ากับ ศูนย์ ภายใต้ระดับนัยสำคัญ เราก็จะกำหนดให้มันเท่ากับ อัลฟา ในกรณีนี้ตัวสถิติทดสอบของเราก็คือตัว t ที่เรารู้มาตั้งแต่แรกก็คือ t ตัวนี้ บริเวณวิกฤตเราก็ต้องหาจากโค้งการแจกแจงแบบ t เมื่อเป็นการทดสอบแบบ two tail บริเวณวิกฤตก็จะมีสองทางก็คือทางซ้ายกับทางขวา เพราะฉะนั้นเราก็จะปฏิเสธสมมติฐาน เอช ศูนย์ เมื่อค่า t ที่เราคำนวณได้ตกอยู่ในบริเวณวิกฤตก็คือน้อยกว่าลบ t alpha ส่วนสองหรือมากกว่า t alpha ส่วนสอง ทดสอบทางเดียวทางขวา เราก็ตั้งสมมติฐานทางเลือก เอช หนึ่ง ว่า mu d มากกว่า ศูนย์ ที่เหลือก็จะไปอยู่ที่ เอช ศูนย์ สมมติฐานหลัก เรายังคงทำการทดสอบภายใต้ระดับนัยสำคัญในอัลฟาตัวสถิติทดสอบของเราไม่ว่าจะเป็น one tail หรือ two tail ก็คือตัวเดิมตัว T สิ่งที่ต่างกันก็คือบริเวณวิกฤต เนื่องจากเป็นการทดสอบทางขวา มิว D มากกว่า ศูนย์ เพราะฉะนั้นบริเวณวิกฤตของเราก็จะอยู่ทางขวา พื้นที่ใต้โค้งก็คือเท่ากับอัลฟาค่าวิกฤตก็คือ T alpha degree of freedom n ลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็รู้ว่าเราจะปฏิเสธสมมติฐาน เอช ศูนย์ เมื่อสถิติทดสอบของเรามากกว่าค่าวิกฤตก็คือ T alpha degree of freedom n ลบหนึ่ง ต่อมาการทดสอบทางซ้าย สมมติฐานทางเลือก เอช หนึ่ง ก็คือ mu d น้อยกว่า ศูนย์ ที่เหลือก็จะไปอยู่ที่ เอช ศูนย์ เท่ากับต้องอยู่ที่ เอช ศูนย์ ตัวสถิติทดสอบก็คือตัวเดิมก็คือตัว T เนื่องจากเป็นการทดสอบทางซ้าย เราก็จะรู้ว่าบริเวณวิกฤตของเราก็จะอยู่ทางซ้าย ภายใต้ระดับนัยสำคัญอัลฟาพื้นที่ทางซ้ายของค่าวิกฤตลบ T alpha degree of freedom n ลบหนึ่ง เราก็จะรู้ว่าเราเราก็รู้ว่าเราจะปฏิเสธสมมติฐาน เอช ศูนย์ เมื่อค่า t ที่เราคำนวณได้อยู่ในบริเวณวิกฤตก็คือน้อยกว่าลบ t alpha degree of freedom n ลบหนึ่ง กลับมาที่ตัวอย่างของเราหลังจากที่เรารู้ทฤษฎีแล้วเราจะมาหาคำตอบสำหรับการทดลองชิ้นนี้ ดูที่ตัวแปรที่เรากำหนด x เราแทนระดับคอเลสเตอรอลก่อนการทดลอง y แทนระดับคอเลสเตอรอลหลังการทดลอง เราให้ตัวแปร d ของเราเอา x ลบ y ก็คือก่อนลบหลัง เพราะฉะนั้นถ้าความเชื่อของนักวิจัยถูกต้องตัว d มันควรจะมากกว่าศูนย์ ค่าที่ได้จากตัวอย่างสุ่มที่เราคำนวณมาได้ d bar เท่ากับ สิบสองจุดแปดสาม ได้ standard deviation เท่ากับ สิบสองจุดสามหนึ่ง เรากำหนดพารามิเตอร์ของเรา mu d ก็คือค่าเฉลี่ยของผลต่างของระดับคอเลสเตอรอลก่อนลบด้วยหลัง x ลบด้วย y เพราะฉะนั้นเราอยากทดสอบว่า mu d มันมากกว่าศูนย์ไหม ก็คือคอเลสเตอรอลลดลง แสดงว่า mu d เราต้องมากกว่าศูนย์ก็จะตั้งสมมติฐานในการทดสอบ เอช หนึ่ง ของเรา ก็คือ mu d มากกว่าศูนย์ที่เหลือก็จะไปอยู่ที่สมมติฐานหลัก เอช ศูนย์ คือ mu d น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ระดับนัยสำคัญเท่ากับ จุดศูนย์ห้า ตามที่โจทย์กำหนด ตัวสถิติทดสอบเราก็รู้แล้วว่ามีกรณีนี้ เราก็รู้แล้วว่ามีตัวเดียวก็คือตัว t ตัว t ที่สูตรเป็นแบบนี้ ตัว t ที่มีการแจกแจงแบบ t ที่มี degree of freedom n ลบหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็ต้องมาหาบริเวณวิกฤต บริเวณวิกฤตก็คือเกณฑ์ที่จะใช้ในการตัดสินใจว่าเราจะปฏิเสธสมมติฐาน เอช ศูนย์ เมื่อไหร่ การทดสอบนี้เป็นการทดสอบทางขวา เพราะฉะนั้นเราก็จะปฏิเสธสมมติฐาน เอช ศูนย์ ถ้า T cal ของเรามากกว่า T alpha คือ จุดศูนย์ห้า degree of freedom เท่ากับ สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นเราต้องไปเปิดตาราง ทดสอบของเราเป็นทางขวา เพราะฉะนั้นบริเวณวิกฤตของเราคือทางขวา เราต้องการหาค่า T ที่ จุดศูนย์ห้า degree of freedom เท่ากับ สิบเอ็ด ตรงนี้ให้พื้นที่ alpha เท่ากับ จุดศูนย์ห้า ถ้าหาค่า t มาได้เราก็รู้ว่าถ้าค่าสถิติทดสอบที่เราคำนวณได้มากกว่า t จุดศูนย์ห้า degree of freedom สิบเอ็ด เราก็จะปฏิเสธสมมติฐาน เอช ศูนย์ แต่ถ้าน้อยกว่าเราก็ไม่ปฏิเสธสมมติฐาน เอช ศูนย์ คราวนี้เรามาเปิดตาราง Degree of freedom ของเราเท่ากับ สิบเอ็ด เราก็มองหา degree of freedom เท่ากับ สิบเอ็ด เราต้องการพื้นที่ทางขวาเท่ากับ จุดศูนย์ห้า เราก็มองหา upper tail probability P ที่เท่ากับ จุดศูนย์ห้า เราก็ลากเส้นมาตัดกัน เราก็ได้ว่าไอ้ค่า t ที่ จุดศูนย์ห้า degree of freedom เท่ากับ สิบเอ็ด ที่เราต้องการก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดเก้าหก นั้นเราก็จะปฏิเสธสมมติฐาน เอช ศูนย์ เมื่อ t ที่เราคำนวณได้มีค่ามากกว่า t ที่ alpha จุดศูนย์ห้า degree of freedom สิบเอ็ด ก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดเก้าหก คราวนี้เรามาคำนวณค่าสถิติทดสอบจากข้อมูลที่เรามีอยู่ จากข้อมูลที่เรามีอยู่เราหาค่าเฉลี่ย d bar มาแล้ว สิบสองจุดแปดสาม เราได้ค่า standard deviation เท่ากับ สิบสองจุดสามหนึ่ง ได้ s square d เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดหกศูนย์หก เราคำนวณค่าสถิติทดสอบ t ของเรา t cal ของเราก็เท่ากับ d bar คือ สิบสองจุดแปดสาม ลบด้วย mu d ภายใต้ s ศูนย์ จริง ภายใต้ s ศูนย์ จริง mu d เท่ากับ ศูนย์ เราก็แทนค่าเท่ากับ ศูนย์ หารด้วย standard error ของตัว d bar ก็คือ square root s square ส่วน n s square ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดหกศูนย์หก n เท่ากับ สิบสอง คำนวณค่าเสร็จแล้วได้เท่ากับ สามจุดหกศูนย์เก้า ปรากฏว่าเนื่องจาก t cal ของเราเท่ากับ สามจุดหกศูนย์เก้า ซึ่งมากกว่าค่าวิกฤตคือ หนึ่งจุดเจ็ดเก้าหก ดังนั้นหลักฐานเพียงพอที่จะทำให้เราปฏิเสธสมมติฐาน เอช ศูนย์ แล้วก็เชื่อตาม เอช หนึ่ง ก็คือสรุปว่าไอโปรแกรมควบคุมอาหารและการออกกำลังกายมีผลทำให้ระดับคอเลสเตอรอลลดลงจริงภายใต้ระดับนัยสำคัญ จุดศูนย์ห้า